วันนี้มีข่าวจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนมาฝากกันอีกแล้วครับ เพราะว่าล่าสุดได้มีประกาศให้ยกเลิกสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ทุกระดับชั้น เพราะด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเมษายนนั้น สถานการณ์ดังกล่าวยังไม่คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ทางโรงเรียนเข้าใจต่อสถานการณ์ดังกล่าวว่าได้สร้างความตึงเครียดให้กับนักเรียน ผู้ปกครองตลอดจนครูผู้สอนด้วย และได้ประเมินอย่างถี่ถ้วนแล้วว่า หากยังจัดให้มีการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 จะยิ่งสร้างความเครียดให้ทุกภาคส่วนมากขึ้นไปอีก อีกทั้งโรงเรียนได้มีนโยบายที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นปีการศึกษาสำหรับสัดส่วนคะแนนการวัดประเมินผลที่มีความหลากหลายระหว่างการเรียนการสอนแล้ว เช่น การเข้าชั้นเรียน การมีส่วนร่วมในชั้นเรียน แบบฝึกหัด และการทดสอบย่อยระหว่างเรียน หรือการบ้านและภาระงานต่างๆ ทางโรงเรียนจึงขอประกาศยกเลิกการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ทุกระดับชั้น และให้วันศุกร์ที่ 17 กันยายน 64 เป็นวันสุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook Bangkok Christian College Official Club Site